มาเล่าฝันให้แม่เขาฟัง อ่าหนูฝันแล้วก็ฝันว่าน้องไปเข้าฝันหนูแล้วทีนี้ก็ อ่าคุยให้แฟนฟัง แฟนก็ไม่ไม่เชื่อ
อยู่ไสล่ะ
ไม่เชื่อทีนี้ค่ะ
บ้านอยู่ไส
อยู่เขาวงค่ะ
เขาวงอ๋อ
ค่ะ
กาฬสินธุ์
ค่ะ
อ๋อ เลยตามมา
เลยตามมาอยากจะมาเล่าให้แม่ฟัง เพราะว่าอ่าพอพอฝันเสร็จแล้วก็คุยกับแฟนว่าเราไปหาไหมไปที่ อ่า ที่บ้านศรีสะเกษอ่ะแม่บอกว่าโอ้เขายุ่งเขายากอย่าไปหาเขาเลย
อืม เดี๋ยวนี้ก็เลยอยากมาหาอุ๋งอิ๋ง
ไม่ไม่ทีนี้พอพอ
มาหาอุ๋งอิ๋งรึมาหาแม่หน่อยเกาะ
ทั้งแม่ทั้งทั้งทั้งอุ๋งอิ๋งละค่ะเพราะว่าหนูฝันเข้ามา
อ๋อ
อ่า
มันเลยเกี่ยวโยงกัน
โยงว่าแม่
ชื่อว่าหยังเจ้าน่ะ
เจนจิราเพื่อนเพื่อนเพื่อนให้ให้หนูน่ะ เพื่อนสั่งไว้นะให้หนู อ่า เขียนเพลงตามเพื่อนบอกมา เกี่ยวโยงมาแล้วทีนี้ก็หนูไม่มาทีนี้ ก็เลยมีเสียงหัวเราะน่ะ แฟนน่ะได้ยินออกไปดูดบุหรี่ได้ยิน มันไม่ใช่เสียงคนแล้ว อันนี้มันเสียงตีสองแล้ว เขาก็ปิดบ้านก็ทิ้งบุหรี่
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้เห็นหน้า เห็นหน้าเลาจั่งคุยให้เลาฟังเด้อ อันนี้ตอนนี้คุณแม่ก็แค่รับทราบน้อยน้อย เห็นหน้าเลาเดี๋ยวท่าต้องรอแม่หน่อยก่อน
ยังยังไม่ถึงที่ไอ้ที่ว่าหนูต้องต้องอยากต้องมาถ้าไม่มาไม่ได้นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าอีกที
ค่ะๆมันจะมี เอ่อ มันจะมีแรงบันดาลใจให้เจ้า ชื่อว่าหยังเกาะ
เจนจิราเพ็ญผู้ชาย
เจนจิรา อือ เจ้าเป็นอิ แผนกหยัง ตำแหน่งหยังเกาะ
ก็หนูก็เป็นเป็น เอฟ ซี นี่แหละ แต่ว่าหนูก็ไม่เกี่ยวกับเขาแต่เขาไปเข้าฝันหนูน่ะ
อืม ๆ ๆเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
ทีนี้ทีนี้
เดี๋ยวค่อย ค่อยมาเล่าให้ อ่า
แม่
แม่หน่อยฟัง
กับน้อง
กับน้องฟังนะคะ
เพราะว่ามันมันมันหลายที่จะเล่าเนี่ยมันมันยาวเรื่องยาวนะเรื่อง
ค่ะๆๆ ๆ เดี๋ยวเราถ้าเว้า อ่า ส่วน ส่วนตะ เราถ้าเว้าส่วนตัวก่อน เอ่อ เพราะว่าบ่อยากเว้าออกคลิปบางเทื่อ
อ๋ออ๋อแม่ทำคลิปอยู่
ใช่ ๆ บ่อยากเว้าออกคลิป
ค่ะ
เราถ้าเว้าส่วนตัวก่อนเด้อ
อ๋อ มันเป็น
ค่ะ
เป็นเรื่องที่พูดออกสื่อไม่ได้เนาะ
ๆเพราะว่า มันเป็น เออ มันเป็นเรื่องที่ว่าสิออกสื่อบางตัวบางอย่างมันจะออกสื่อบ่
งั้นก็ก็
บ่ได้
งั้นก็ตรงไหนที่แม่ออกไม่ได้แม่ก็ตัดออกเอา
อาค่ะ
ของแม่เนาะ
ค่ะ เพราะว่าอันอันนี้แม่ก็
เพราะว่า ที่ว่า มันเป็นเรื่องลี้ลับแต่หนูเลยไม่สบายใจแล้วไม่มาไม่ได้
เออ ๆ ๆเดี๋ยวเราจะคุยส่วนตัวกันเนาะ
ค่ะ อยากคุยอยากเล่าให้ฟัง
อืม ๆ
คือได้มาถ้าเราไม่มาน่ะมันมีอะไรมาดลเราอยู่นอนก็ไม่หลับมันกระวนกระวาย
อ๋อก็ ส เอ่อกระวนกระวายคือแบบว่าอยากมา
อยากมาเล่าให้ฟังให้มัน
อยากมาเล่าอยากมาเห็น
ทำตามที่เพื่อนบอกน่ะ ทำตามที่น้องบอกว่าให้หนูทำยังไงบ้างน่ะ
อ๋อ
ให้ให้ทำเขียน
เออ
เพลงตามที่เพื่อนบอกเพื่อนตั้งชื่อมาให้ด้วยนะเพลง
อ๋อ ป๊าด อะไรจะปานนั้น
เอาแม่ดูไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะ ยังบ่ดูค่ะ ยังบ่ดู เดี๋ยวยังไม่ดู เดี๋ยวต้องรอให้ อ่า ให้แม่หน่อย เดี๋ยวถ้า ถ้าคุย ถ้าคุยจากปากเจ้า
เพื่อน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 ให้โจทย์มาเพื่อนให้โจทย์มาเพื่อนก็ตั้งชื่อมา ว่าเอาแบบนี้นะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ ทีนี้หนูก็
คุณเจมส์จิรามาจากเขาวง
ใช่เป็นผู้ไทย
อืม เป็นผู้ไทย
เพื่อนอยากไปเกิดในผู้ไทยเพื่อนว่า
อืม ค่ะๆพ่อใหญ่เจ้าเอาหยัง
ในเรื่องในฝันน่ะคุยกันยาก มาก็ไม่มาปกติ
ฮะ เออ ตอนนี้เลา เลายังบ่อยู่นี่ดอก บัดนั้นเจ้าจั่งมาเอา ค่าหยัง ค่าแก้วหยังล่ะ เออ เดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวค่อยเอา ยังไม่ว่าง
มาก็ไม่ได้เดินมานะ มาไม่ได้เดิน
นั่งรถมา
ไม่ใช่น้องน่ะหอบมา
จักบาท จวด ๆ โอ้
ก็เลยตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดก็กินไม่ได้นอนไม่หลับทำไมมาก็ต้องมาได้ได้มา
โอ้ นั่นเด้ๆ
มาทำตามที่น้องบอก
นั่นเด้เลามาพอดีนั่น เลามาพอดี แม่น้อยเลามาพอดี เดี๋ยวจั่งไปคุยมัน คุยแล้วกับเลา แต่ว่าอย่า อย่าฟ้าวคุยออกคลิปเด้อ อย่าฟ้าวคุยออกคลิป ออกคลิปบ่ได้เพราะว่า
แม่แม่ตัดออก
ยังบ่ทันได้รู้ตื้นลึกหนาบาง
ให้ให้แม่ตัด
แม่หน่อยมี เอฟ ซี มาหาคุณแม่
ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
เอ่อเดี๋ยวจั่งคุยส่วนตัวกับเลาเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าบางอย่าง เดี๋ยวให้เลาอะเก็บของเก็บหยังเมี้ยนก่อน เดี๋ยวจั่งแม่หน่อยจั่งออกมา
จนซีดหมดเลยนอนไม่หลับปกติก็
เจ้าเก็บของเก็บหยังเมี้ยนแล้วเจ้าจะออกมาแป๊บหนึ่ง มานั่งนำเลาแป๊บหนึ่ง เลามีเรื่องสิเว้าให้ฟัง พะนะ สวัสดีค่ะ เอาเลยจ้ะ ขายเอาซื้อเอาเลยจ้ะ
เห็นว่าอย่าไปไปรบกวนเขาเลยเขายุ่งนะว่า
อืม อันนี้มันก็
เกิดว่าอุ้ยถ้าเราไม่ได้เล่า
คือว่าล่ะ เราก็
เราจะทุกข์ใจ
บ่เป็นตาอยู่ เราก็เป็น
ไม่เป็นแต่อยู่
เราก็เป็นร้อนอกร้อนใจแม่นบ่ ได้ยินแล้วมันเกิดกับตัวเจ้าของเจ้าของนอน
แล้วเขาสั่งอย่างนั้น ในสิ่ง
นอนก็เลยบ่เป็นหลับเป็นตื่นบัดนี้
ในสิ่งลี้ลับเราต้องเชื่อเนาะถ้าเราไม่เชื่อ
อันนี้เขาบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ได้
สิ่งเหล่านี้
ปกติเราจะเป็นคนร่าเริง
ถูกใคร ถูกใครมัน มันก็อย่างงี้หมดนั่นแหละ
ทีนี้เรากังวลใจมันก็ไม่ร่าเริงทำค้าขายอะไรก็ไม่สะดวก
อ๋อ
อยากจะเล่าอยากจะทำตามที่เพื่อนบอก
ค่ะ ๆ ๆ ๆ
เอาได้ให้มือเพื่อนแล้วก็แล้วไปทีนี้เราก็สบายใจ
อืม
เพื่อนจะทำยังไงก็แล้วแต่
คุณ คุณอะไรนะ คุณ
เจนจิลา
คุณเจนจิรามาจากเขาวงเนาะ
ค่ะ
เออ เดี๋ยวแม่ แม่ก็ เอ่อ คือเว้าในตรงนี้
แม่พิจารณาเอาอันไหนลงได้อันไหนลงไม่ได้เนาะ
เออ ๆ นั่นแหละ ๆ ๆ ก็คือบ่เคยเห็นว่ามื้อนี้เพิ่นเป็น เอฟ ซี ของน้อง เป็น เอฟ ซี ของแม่หน่อยโดยตรงแม่นบ่
คือเป็นทั้งวงนี่แหละค่ะแต่ไปฝัน
เป็นทั้งวง
ไปฝันกับจิ้มค่ะ
เป็นทั้งวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
พอก็จิ้มดูดู
ของแม่ล่ะของแม่ล่ะ
แม่ก็
ช่องครัวลำเพลิน
หัวลำเพลินหนูยังไม่ได้เข้าติดตาม
เออ ติดตามสิ ติดตามจะได้รู้ จะได้ดูไง เพราะว่าแม่ก็ทำคลิปตลอด
แค่ได้คุยได้พูดแค่นี้ก็รู้สึกว่าโล่งๆใจไปหน่อยนึงแหละ
โอเคค่ะ เข้าไปแล้ว เข้าไป อ่า ช่องครัวลำเพลินในยูทูบ ช่องครัวลำเพลิน กดติดตามให้แม่ด้วย จะได้เห็นตัวเองว่า
Official
ไม่ Official หรอกค่ะ ธรรมดา
อันนี้ไม่ใช่เนาะ
เออ ใช่ ๆ ๆ ใช่ นั่นแหละ ๆ ไม่ Official ธรรมดา นั่นล่ะค่ะ กดติดตามไปเลย
อ๋อนี่มีสุภาพ หนูกดแล้วค่ะ
ค่ะ นั่นเห็นไหมนั่น ที่แม่ทำ
อืม
อาหารแล้วก็ถ่ายทั่วไป
อืม ค่ะ
ทำไปทั่ว เออ อันนี้ อันนี้ก็ตอนเช้าวันนี้แหละ ทั่วไปหลาย ๆ หลาย ๆ คลิป หลาย ๆ หม้อง อืม โอ้ มื้อนี้ก็ขอบคุณเด้อ
เพิ่นเพิ่นสั่นในฝัน
ขอดคุมขอบคุณคุณเจนจิรา มากับแฟนบ่
แฟนมาส่งไว้แล้วก็กลับค่ะ
อ้าว บัดขากลับล่ะบัดนี้
ก็จะมารับ
มารับอีกจะกลับตอนไหนอะ
ได้คุยแล้ว ก็หนูก็ดู
อ๋อ ต้องดูหมอลำก่อนใช่ไหมวันนี้
ดูก่อน ดูก่อนแล้วก็อยากกลับตอนไหนก็กลับคือได้คุยธุระคือ
แล้วคุยอยากคุยอ่ะ อยากคุยกับแม่หน่อย
คือความความหวัง
คุยธุระกับแม่หน่อยให้รู้เรื่องก่อน
หนูน่ะเป็นอย่างงี้นะคะ วันที่ เก้า น่ะ พอ ไม่ได้อีกเนาะ แล้วก็ เอ๊ะ เราไม่ไปไม่ได้ แฟนก็เลยยอมว่า เออ งั้นเราไปรอที่ ที่ เอ่อ อะไรนะ ศรีสะเกษ
อา
เพราะว่าวันที่ สิบสาม เราก็จะได้เจอ
วันที่สิบสามพรุ่ง
จะได้เจอ
พรุ่งนี้สิบสอง วันนี้ สิบเอ็ด เอ่อ มันมะรืน
ทีนี้พอรู้ว่ามาที่นี่ โอ๊ย เราไม่ต้องไปที่นั่นแล้ว เราไปที่นี่แหละว่า
มันจะไกลใช่ไหม
ใช่
โอเค
ค่ะ
นี่ล่ะมื้อนี้เจ้าจั่งค่อยคุยกับเลาเด้อ เพราะว่าคุณแม่ก็ยังบ่ทันได้ถามดอกว่าประมาณใด ก็รู้แต่ว่า เออ เจ้าเป็น เอฟ ซี แล้วเจ้าก็ดีใจ ดีใจแล้วอยากมารู้ อยากมาเห็น อยากมาพบปะ อยากมาคุย อ่า เรื่องที่มัน
ส่วน
อ่า
ส่วนตัวเรื่องนั้นด้วย <chuckles>
เออ เรื่องส่วนตัวของเจ้า แม่ก็ยังไม่อยากรู้หรอก เพราะว่าตอนนี้ก็คุยกันว่า สอบถามว่า เออ มาก็แค่ว่าอยากมารู้มาเห็น อ่า น้องอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อย
ค่ะ ก็ยังไม่เคยเห็นตัวจริงก็ไม่เคยแต่ว่า
อ๋ออยากเห็น อยากเห็นตัวจริง
ค่ะ แต่ว่าเรื่องสำคัญก็เรื่องนั้นแหละ
อา
ถ้าไม่ได้พูดไม่ได้เล่า คือนอนไม่ได้คิดไม่ได้
เดี๋ยวแม่สิรู้เดี๋ยวแม่จั่งสิรู้ทีหลังดอก
นอนไม่หลับ ค่ะ
แม่ยังบ่ทันได้ถามตอนนี้ คือก็ขอบคุณคุณเจมส์จิราเด้อ
อืม
ที่มาติดตาม ติดตามช่องคุณแม่ แล้วก็ติดตามของ อ่า ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ทุกช่องของพวกเรา
ที่ ที่หนูติดตามก็ตั้งแต่เริ่มฝันนี่นะวันที่
อื
สิบเจ็ด เดือนที่แล้วหนูฝันน่ะ
ม อ๋อ สิบเจ็ด
ค่ะ
เดือนที่แล้ว กุมภานี่บ่
หลังจากเลขออก
กุมภา
หลังจากเลข แปดศูนย์ ออกน่ะหนูฝัน
อ๋อ โอ้มันนานแล้วตั่วนี่
ค่ะ ค่ะ คือแฟนว่าอย่าไปรบกวนเขาเลย
อ๋อ
เขาไม่ว่างที่จะมาคุยกับเราหรอก
อ๋อ
แกว่าอย่างงี้ ก็เลยไม่ได้มา
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ เดี๋ยว อ่า คุณแม่ก็จั่งสิทักทายกับเพิ่นอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคุณแม่ก็สิไปหาอาบน้ำอาบในก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ